สวัสดีครับทุกคน มื้อนี้ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับช่อง YouTube ช่างต้อม Roger Channel นะครับ สำหรับมื้อนี้ผมก็สิพาพี่ๆน้องๆไปหาซื้อของกินกันนะครับทุกคน เดี๋ยวสิไปซื้อของกินนะครับ เพราะว่าเช้าแล้วครับ กินข้าวกินน้ำก่อน แล้วก็สิออกไปหาเฮ็ดการเฮ็ดงานกันนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็สิไปซื้อก๊วยจั๊บนะครับ ได้ข่าวว่าร้านนี้เด็ดครับ รสชาติใช้ได้เลยครับ ก๋วยจั๊บ ก็สิอยู่แถวหอผมนี่แหละครับเนาะ เดี๋ยวผมสิไปซื้อแล้วก็มากินให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับ ว่ามันมีรสชาติอร็ดอร่อยขนาดไหนนะครับ เพราะว่าเห็นที่เข้าร่วมในรายการแกร็บอยู่นะครับ ก็ต้องลองไปชิมด้วยตัวเองก่อนเนาะ ว่ามันจะอร่อยขนาดไหน โอเคครับ เดี๋ยวตามเข้าไปชมกันเลยครับ ก่อนอื่นครับ สำหรับทุกคนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะ ก็อย่าลืมกด Subscribe กดถูกใจ กดแชร์ช่องให้กับช่างต้อมนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปใหม่ๆไปนะครับผม โอเคครับทุกคน เดี๋ยวเราสิไปซื้อกับข้าวกันเลยครับ ไป ตอนนี้ก็ขี่รถมาถึงร้านแล้วนะครับ เดี๋ยวสิเข้าไปสั่งอาหารกัน เดี๋ยวตามไปดูกันเลยครับผม ซื้อก๋วยจั๊บนะครับ ก๋วยจั๊บ เอาสองถุง ไม่ใส่ไข่หนึ่งถุง เอ้ย ไม่ใส่ไข่ทั้งสองเลยครับ
ไม่ใส่ไข่ทั้งสอง
ครับผม
เป็นพิเศษธรรมดาจ้ะ
เอาพิเศษครับ ก๋วยจั๊บเส้นมาม่า เมื่อกี้ก็ได้มาสองถุงแล้วครับกับข้าว เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปซื้อลูกชิ้นอีกนะครับ เดี๋ยวไปดูเลยครับว่าเป็นร้านไหนครับ โอเคครับ โอเคครับทุกคน ตอนนี้ก็กลับมาถึงห้องแล้วนะครับ คือร้านลูกชิ้นเมื่อกี้เนาะ ไปหาดูครับ บ่มีเปิดจักร้านเลยครับ ก็คงบ่ได้ซื้อมาเนาะ ก็เดี๋ยวมื้อนี้สิไปกินก๋วยจั๊บให้พี่ให้น้องเบิ่งกันนะครับ ว่ามันแซ่บส่ำใดครับ สมกับคำที่เขาว่ามันแซ่บอีหลีบ่ร้านนี้เนาะ โอเคครับ เดี๋ยวเฮาสิไปกินกันเลยครับ กับข้าวเช้ามื้อนี้เด้อครับ โอเคครับพี่น้องมาซิมกันเบิ่งเลยครับ ก๊วยจั๊บญวน ว่ามันสิแซ่บส่ำใด
ร้านไหนอะ
ปานาง
อยู่ตรงไหน
เนี่ยไผ่สีทองอะ
นั่งรอได้เหรอ
ตรงไผ่อะ
อ๋อร้านที่กินนั่นเหรอบ่อยๆนั่นเหรอ ตอนนี้เท่าไหร่เนี่ย
แซ่บอยู่ครับ บ่ต้องปรุงเลย รสชาติใช้ได้เลยครับ แต่แม่งจะทำคนละสูตรนะใส่ผักคะน้าเฉย แต่ละร้านเนาะอยู่นี่อยู่ซอยแถวนี้ครับมันสิมีประมาณ 3-4 ร้าน บ่เหมือนกันจักคนครับสูตรไผสูตรมัน อันนี้ใส่ผักคะน้าอีกอันนึงใส่ผักสลัด ถ้าผมกินร้านใดแซ่บเนาะ ผมสิบ่มีการปรุงเลยครับผมสิซัดจนหมดเลยครับ ถ้าร้านใดบ่แซ่บผมสิปรุง ร้านนี้คือใส่ได้อยู่
บ่เกี่ยว อุ้ย โอ้
แก๊ปแม่งนั่งรอเต็มร้านเลย3 คน 4 คนอะ เส้นนี่เหนียวใช้ได้เลย
เนื้อนุ่ม
เหนียวนุ่มครับเส้น ก๋วยจั๊บแท้ครับไม่เป็นแบบนี้แหละเหนียวนุ่ม
เขาเรียกว่าข้าวเปียก
เหนียว เหนียว
อืม
นี่ครับทุกคน เราจะต่อต้านเผด็จการนะฮะตีนไก่ต่อต้านเผด็จการครับ3นิ้ว ขนาดไก่มันยังต่อต้านเผด็จการเลยนับประสาอะไรคน
พูดเรื่องการเมืองยังไง
เอ้านะ
ปัญญาอ่อน ตบตีไม่รู้เรื่อง
วิดีโอเริ่มแหลกละ มันเป็นไรไม่รู้เวลาอัดนานๆปุ๊บมันจะแหลก
โทรศัพท์มันจะพัง ช้ามากอะ
เมื่อกี้ก็กินหมดแล้วเนาะคือบ่ได้ปรุงเลยครับร้านนี้ หมดแล้วครับ ถือว่าใช้ได้ครับรสชาติ คือ ถ้า ร้านใดที่ต้องปรุงอ่ะ คือน้ำซุปมันบ่นัวบ่ได้ครับแต่อันนี้มัน น้ำซุปมันก็นัวมันก็ได้หมดเนาะครับคือแบบบ่ต้องปรุงกินเลยครับ โอเคเนาะสำหรับมื้อนี้ก็ขอจบไปเพียง เท่านี้เนาะ ฝากทุกคนที่เข้ามาชมนะครับกด ติดตามช่อง YouTube ให้กับช่างต้อมด้วยครับเดี๋ยวคลิปหน้าสิเป็นหยังก็รอติดตามดูกันนะครับโอเคครับผมเดี๋ยวมื้อนี้สิขอไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก่อนเนาะ โอเคครับสวัสดีครับ